ทอดหมู ทอดหมู หมูทอดกระเทียม นี่กระเทียม ใส่กระเทียมไปเยอะๆ โอ้โห เนี่ย เป็นไงเนาะ หอมขนาดเลยตอนนี้ ถ้าว่ากระเทียมสุก หมูสุกแล้วครับ ถ่ากระเทียมก่อน หมูนุ่ม หมูนุ่ม เนี่ย พอแล้วมั้งครับนี่ พอแล้วมั้ง นี่ จั่งใด กินกับตำบักแตงนะครับนี่ สีสันใส่ได้แล้ว ใส่กับตำบักแตงครับ นี่แตง ฝานไว้เรียบร้อย ยังแต่สิตำ นี่สุกแล้วครับ หมูทอดกระเทียมข่อย เป็นจั่งใดสีสัน ตัวเขาลงท้องไงบ่นี่ เนี่ย กระเทียมหอมๆ บ่ได้ทอดให้มันกรอบมันแข็งนะครับนี่ พอนุ่มๆ จั่งแซ่บ เนี่ย จวดเลย ใส่กระเทียมเยอะๆ นี่ครับ มา ใส่กับตำบักถั่วพี่น้องเอ้ย กะขนาดแล้วนี่ บ่แม่นตำบักถั่วครับ ตำแตงครับ ตำแตง เอาผิดนี่ ตำแตง มา กินนำกัน แซ่บๆ